<laughs> เปล่าครับ
คุณเก็บรถบรรทุกไว้ในอู่แล้วเอาเฟอร์รารี่มาจอดข้างนอกแล้วบ๊อบ
ชาวยิปซีรักรถบรรทุกมากครับ
เหมือนคุณเตะอดีตแฟนสาวออกไปนอนกลางถนนน่ะ
มันก็ทำนองนั้นน่ะ
พระเจ้าช่วย
อดีตแฟนสาวเหรอผมว่าแต่ซูเปอร์โมเดลมากกว่านะ เสียดายของ
ไม่อยากเชื่อว่าเขาจะทำแบบนี้มีนกเข้ามาทำรังด้วยแล้วดูสีมันสิทำไมล้อเป็นแบบเนี้ย
คือมีคนเอามาพ่นสีหลานผมเองอ่ะเขาเกิดไอเดียสร้างสรรค์มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
ทำให้มันเสียราคานะ
ผมรู้ว่าทำให้เสียราคา
เอามาทำแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่กลับด้านมันซะ
ใช่ ผมว่าเขากำลังทำเป็นเลข2นะเนี่ย ถ้าวันนี้เอนโซมาเห็นรถคันนี้เขาคงอยากตายอีกครั้งแน่ๆพระเจ้าช่วยบ๊อบ แล้วนี่ล่ะ
คือผมเร่งความเร็วที่195แล้วมันก็กระแทกกับเครื่องกั้นนะมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้
บ๊อบจะขาย 40,000 จริงๆเหรอ
คุณก็รู้รถนี่ราคา 80,000 เชียวนะครับ
80,000 เลยเหรอ
ปรับแต่งแล้ว
ถ้าปรับแต่งแล้วงั้นเหรอ <laughs> ถ้าปรับแต่งอย่างดีอาจได้ครึ่งหนึ่งแต่รถนี่ยังไม่ถึงขนาดนั้นผมอาจเอาไปขายได้ในราคา 55,000 แต่ว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยผมต้องอัดฉีดอีก 15,000 เพื่อปรับปรุงมันก่อน
ลองสตาร์ทเครื่องดูสิ
เราโชคดีเราโชคดีใช่
เราโชคดี
อะไรนะพูดอะไร
คุณดูดีมากเวลาที่อยู่ในรถเนี่ยหล่อเชียว
คุณดูดีมากเลยเราอยู่ในรถใช่ใช่หล่อมากดูดีจริงๆเลย
ขอบคุณผมว่าคุณกำลังนินทาผมมากกว่า
<laughs> รู้ทัน
ไปขับรถเล่นกันเถอะแอนโทนี เกือบเหมือนขับรถขนส่งเลยนะเนี่ยเอาละโอเค
ผมใช่
ผมมีรถใหม่แล้วคันอื่นออกไปให้หมดแบบนั้นน่ะ
อ่าฮะครับ ผมชอบการขับเคลื่อนของมันนะครับยิ่งถ้าได้ไปอยู่ในมือของคนที่ดูแลดีนะแม่ดีเลย มันจะสุดยอดมากๆเลยครับขับไหลลื่นมากเลย
ปฏิเสธไม่ได้เลยอ่ะเพราะมันคือเทสตารอส่ซ่าคุณต้องรักเครื่อง V12
ใช ใช่ ถูกต้อง
ผมอยากเก็บรถคันนี้เอาไว้แต่ว่าต้องมีราคาที่พอเหมาะผมยินดีจ่าย 30,000 ถือว่าลงทุนเยอะแล้ว
เอาว่าไงครับคิดว่าไง
30,000 ถ้วน
ลดลงมาจากแม่ คือแบบมันลดลงมาจาก40,000เยอะเลยนะเนี่ย
เป็นรถที่มีตำหนิแล้วราคานี้แหละเหมาะสุดแล้วนะคุณ
เพราะว่าคุณซื้อรถบรรทุกไปแล้วผมก็เลยอยากจะให้เราทำธุรกิจกันอีกผมขอที่ 35,000เอาไหมเอาไหม
เอามา
นี่บ๊อบผมปวดหัวกับรถคันนี้มาก การที่เอามันไว้ข้างนอกลดมูลค่าไป 2,000 เลยนะ ผมอยากได้รถคันนั้นมากๆ แต่ว่าต้องราคา 10,000 ถึง 15,000 ในราคารถซ่อมแล้วอ่ะ ผมเสนอราคาสุดท้ายที่ 35,000 ละกันได้ไหม
ตกลงขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณ
ไม่มีปัญหาขอบคุณมากเลยครับ
ครับ รถคันนี้ราคาไม่สวยเลยอ่ะ
ฉันก็ว่างั้น
ไม่ได้เรื่องแต่เรายังมีรถคันอื่นอีกนะ
คือ โอ้ยแย่จัง
เฮ้เจฟ เดี๋ยวก่อนนะคือ เราขายเงินสดกันใช่ไหม
นี่เราเข้าใจไม่เคยตรงกันเลยนะพวก <laughs>
ตกลงเลยเพื่อน
ตกลงครับ รถคันนี้ต้องทำอีกเยอะก่อนจะอยู่ในสภาพพร้อมแต่อย่างหนึ่งที่เฟอร์รารี่มีตลอดคือมีมูลค่าในตัวเองหลังทำทุกอย่างแล้วน่าจะขายได้สัก 15,000 ถึง 20,000
ฉันเอารถเดบโคออกขายทางออนไลน์ค่ะ ฉันเอามันขึ้นเว็บเกือบจะทันที และมีคนจาก阿拉สกาสนใจรถของเรา ฉันหวังว่าเขาจะซื้อรถคันนี้ทำให้ปิดการขายได้ในเวลาอันรวดเร็ว
เมกนี่เคิร์กนะ ผมคุยกับคุณทางโทรศัพท์เรื่องรถบรรทุกนาบโค2-3 ครั้งแล้ว
ข้อตกลงของเรากับเบรดเป็นราคาถูกสุดคือ 32,500 ดอลลาร์ ทำไมถึงอยากได้รถแนปโคคะ
ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้รถเชฟวี่ GMC นะผมชอบสไตล์รถบรรทุกมันสวยดี มันเป็นรถบรรทุกที่สวยมากๆเลย และผมก็ติดตามมาโดยตลอด แต่ยังไม่เคยซื้อออนไลน์มาก่อน ไม่ทราบว่าจะขายสักเท่าไหร่แล้วบอกได้ไหม
เราตั้งราคาขายที่ 35,000 ดอลลาร์ค่ะ
ผมเตรียมเสนอราคา 32,000 คิดว่าน่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วนะ
พูดตรงๆนะคะ 32,000เนี่ยไม่ได้แน่ เพราะมันหายากมากแล้วก็เป็นของแท้ทั้งคันเลย คุณหารถแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ผมเสนอ 33,000 ดอลลาร์แล้วกันนี่ถือว่าสูงที่สุดแล้ว
ตกลงค่ะ เราขายที่ 33,000 ดอลลาร์
โอเคตกลงตามนั้นมาเซ็นสัญญากันเลยนะ
ฉันขายรถแนปโคได้ในราคา 33,000 ดอลลาร์ ไม่ได้มากไปกว่าราคาขั้นต่ำของเบรด แต่เขาได้อย่างที่ต้องการ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วมันทำให้เราได้กำไรถึง 1,650 ดอลลาร์
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ครับ
โอเค ขายได้แล้ว
ผมชอบแคลิฟอร์เนียมาก เราได้รถปิกอัพ 40 ปี 71 และ Ferrari Testarossa ไปดูกันว่าเราจะขายเชเวปี 66 ของทีมอเลนได้ไหม ผมมาคุยกับสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เบเวอรี่ฮิลล์มาดูกันว่าเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ฉันอดิสันค่ะ
สวัสดีครับ
นี่รถของคุณเองเหรอครับ
ผมเพอร์รี่ครับ
รถฉันทั้งหมดแล้วค่ะ
โอ้โห
ฉันอดิสันบราวน์และวอลบราวน์สามีฉัน
คุณคงชอบแรงม้า
เรากำลังหาซื้อเชเวลปี 1966
เป็นรถที่เยี่ยมและดูดีและเซ็กซี่มากๆเลยครับ
เชเวล SS เป็นตัวแทนการเข้าสู่สมรภูมิรถทรงพลังของเชฟโรเลตเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ของรถปี 66 ได้รับการปรับแต่งโดยทิมอัลเลน การมีชื่อของเขาติดที่รถช่วยเพิ่มมูลค่ารถสำหรับเหล่านักสะสม
คุณเป็นคนทำเหรอคะ
ไม่ใช่ผมหรอกครับที่จริงแล้วคนที่ปรับแต่งมันกับมือก็คือดาราตลกทิมอัลเลนเลยนะครับเชื่อไหม
โอ้ อะไรคะเนี่ย
ลายเซ็นของเขานะครับเนี่ย
โอ้เยี่ยมเลย สวยดีค่ะ
ครับ
โอ้ เยี่ยมเลย
ใต้ฝากระโปรงเนี่ยปรับแต่งมาแล้ว
แรงม้าสูงมากแต่รถนี่ถูกออกแบบให้เหมาะกับการวิ่งบนถนนทั่วไปมันจึงมีความคล่องตัวสูงมาก
อยากเห็นจังเลย
แรงม้า 496 มาดูใต้นี่กัน ตอนโอ้เดี๋ยวก่อนนะเปิดไม่ออกฮะ
อืม
เก่าเกิน
อืมเอาดีๆดีๆโอ้
นี่ไงครับ
อ๋อ
เขาอำเธอเล่น
แหงอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าทางเธอจะเชื่อละแฮะ
อ๋อ
<laughs> อำครับอำ
ว้าว
มันน่าจะผลิตต้นปี2000ไหมเพราะว่าสีมันจัดจ้านเหลือเกินน่ะนั่นเป็นปีของสีแบบนี้เลย
ผมบอกแล้วว่ามาหาซื้อรถให้ภรรยานะ
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นกูรูรถนี่ <laughs> ตอนที่วอบอกว่ามองหารถให้ปัญญาผมคิดว่าเขาล้อเล่นตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเธอรู้เรื่องรถมากกว่าวอเธอเป็นแฟนพันธุ์แท้รถและเป็นนักต่อรองขั้นเทพเลย
เครื่องยนต์ไม่ใช่ของแท้นะคะ
ครับ นี่มาจากสต็อกแรงม้า396
งั้นแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงแรงม้าของเครื่องยนต์เหรอคะ
แรงม้าของเครื่องยนต์นี่ขนาด 496
งั้นราคาก็ต้องลดลงสิ คือฉันไม่ได้อยากจะขอลดราคานะแต่คุณไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ของแท้
ว้าว
โอ้ว้าวว้าวอะไรของคุณเนี่ยเพราะงี้ไงผมถึงไม่โทรเข้าบ้านคุณน่ะ
ฉันลำบากใจค่ะที่มีรถรายล้อมแล้วก็ไม่ได้พูดอย่างใจอยากฉันไม่อยากให้คนรู้โดยเฉพาะตอนนี้ฉันไม่อยากให้เจฟรู้ว่าฉันเป็นตัวแทนขายรถมันจะทำลายการต่อรองอ่ะแล้วก็ทำลายแผนการทั้งหมดฉันเป็นผู้หญิงที่อยากได้รถของคุณ
ผมว่าเขาติดเบ็ดคุณแล้วนะ
<laughs> ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ขอลองขับหน่อยนะ
ได้เลยครับ มันพร้อมที่จะลุยแล้ว รู้สึกถึงพลังไหม วี
โอ้
มาต้องรู้สึกแน่นอน หวังว่าเมื่อเธอลองขับแล้วจะตกลงซื้อนะถ้าผมรอดตายจากการทดสอบรถเราน่าจะคุยกันเรื่องราคาได้ ผมซื้อรถนี่มาราคา 42,000 คิดจะขายมันสัก50,000แต่ว่าผมน่าจะประหยัดการขนส่งเวลาเป็นเงินเป็นทองราคาขายของผมคือ 47,000 ดอลลาร์เท่านั้นเอง
คุณบอกราคามาและทำสัญญากันวันนี้เลยซื้อเงินสดไม่ต้องห่วงเรื่องการขนส่งนะคะ
คือว่ารถคันนี้เนี่ย น่าจะสัก50,000 ดอลลาร์จริงๆนะต้องราคาเนี้ยไม่ได้โม้นะ
อ๋อ
เอาคุณคิดว่าไงที่รัก
พอจะให้เวลาเราปรึกษากันหน่อยได้ไหมคะ
ตามสบายเลยครับเชิญปรึกษากันเลยเชิญขอใช้
โอเค ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ
ขอเวลานิดหนึ่งนะครับแป๊บเดียวครับ
เวลาปรึกษากันตามสบายเลย
ครับผม
นี่เป็นการต่อรองครั้งสำคัญนะ
มันขับเป็นยังไงอะ
โอ้ยเป็นรถที่ขับได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะเป็นรถที่มีคุณภาพมากแล้วก็รูปลักษณ์สวยงามนะ
อย่างนั้นเหรอ งั้นให้เขาไปสัก 50,000
ไม่ได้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 
มันเป็นรถคุณภาพนะ
เป็นรถที่คุณภาพดีมากด้วย
คุณก็รู้ผมชอบรถคันนี้นะ
ฉันรู้ว่าคุณชอบนะ
โอเค ผมเคยบอกหรือยังว่ารักคุณเนี่ย
โอเค งั้นเราตกลงที่48,000ดีไหม
ตกลงโอเคจ้ะ
เข้าใจตรงกันนะ โอเค
โอเคจ้ะ
เราพร้อมแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะค่ะ
โอ้ดีมากเลยครับแน่ใจนะ บอกมาเลยว่าสู้ได้เท่าไหร่
เราให้คุณได้เต็มที่ 45,000 เหรียญนะครับ
45,000 45,000เหรอ
ครับ ครับ
เราอยากจะซื้อมันนะอ่าฮะ
ผมอาจจะหาคันอื่นที่พอดีกับงบของคุณคุณคงเข้าใจนะ
ทำยังไงถึงจะได้รถคันนี้ล่ะ
ไม่บ่อยหรอกนะที่จะมีรถทรงพลังปรับแต่งออกมาได้สวยขนาดนี้แถมมีลายเซ็นของคนดังด้วยและผมคิดว่านี่ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับมันมีลายเซ็นของทิมอัลเลนที่รถ
เรารักรถคันนี้
ใช่เรารักรถเนี่ยมันเยี่ยมมากเลยค่ะ
ผมจะเสนอราคาที่แฟร์ๆนะคำเดียวเลยนะ เอาเป็นว่า48,000ละกันเป็นตัวเลขที่สวยมากผมรู้สึกดีจริงๆผมว่าราคานี้เหมาะแล้ว ตกลงตามนี้ หลังจากฟังเธอพูดผมว่าเธอพยายามอย่างหนักในการต่อรองบางทีรถก็ขายตัวมันเอง เราขายรถบรรทุกแนปโคลายเซ็นทิมันเลนในราคา 33,000 ดอลลาร์เราได้ค่าคอม 5% เท่ากับได้กำไร 1,650 ดอลลาร์ถือว่าไม่เลวเพราะว่าผมไม่อยากทิ้งเงินสด เราซื้อเชเวลปี 66 มา 42,000 ดอลลาร์ขายให้คู่สามีภรรยาในราคา 48,000 ดอลลาร์สรุปว่าเราได้กำไรจากรถคันนี้ 6,000 ดอลลาร์ จากนั้นเราก็ไปเลือกซื้อปิกอัพ C10 มาคันหนึ่งเพื่อขายมันในเท็กซัสเทสตารอสซ่าเอ้ยนั่นเป็นรถอีกคันของผม รวมแล้วเราทำเงินได้ 7,650 ดอลลาร์ทีนี้เราก็พร้อมเดินทางแล้ว
เราตกลงตามนั้นค่ะจะจ่ายเช็คให้คุณนะคะ
ครับแน่นอนเลยได้เลยได้เลยครับ
คราวหน้าไปลองขับด้วยกันนะคะ <laughs>
ได้เลยครับ